ปฏิทินวันสำคัญทางวิทยาศาสตร์เดือนพฤศจิกายน หน้าหลัก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กรัน ดอท คอม สแลช วิทยาศาสตร์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กรัน ดอท คอม สแลช ไซส์ เชิงอัด เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กรัน ดอท คอม สแลช ไซส์ สแลช ห้าห้าหนึ่ง สอง สแลช สตาร์ท เท่ากับศูนย์ เดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนที่มีวันสำคัญทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่น่าสนใจ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการสืบทอดความรู้และการสร้างความสนใจให้กับนักวิทยาศาสตร์และผู้ที่สนใจวิทยาศาสตร์ พฤศจิกายนมีวันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับความสำคัญของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอาทิ สอง พฤศจิกายนเป็นวันคล้ายวันเกิดของนักฟิสิกส์และนักดาราศาสตร์ชาวสวีเดน เบงเทเลน ซึ่งเป็นผู้ระบุเส้นสเปกตรัมของโคโรนาบนดวงอาทิตย์ที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนเขาเข้าร่วมในการแก้ปริศนาโคโรนาซึ่งเป็นเส้นเปล่งแสงที่ไม่สามารถระบุได้ในสเปกตรัมของดวงอาทิตย์การแก้ปริศนาโคโรนาเป็นสิ่งสำคัญในการศึกษาความรู้เกี่ยวกับดวงอาทิตย์ สาม พฤศจิกายนเป็นวันคล้ายวันเกิดของนักพฤกษศาสตร์ ยูจินิส วอลมิง ผู้ก่อตั้งสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ด้านนิเวศวิทยาและเป็นผู้เขียนตำราเรียนเล่มแรกเกี่ยวกับนิเวศวิทยาของพืช ห้า พฤศจิกายนเป็นวันคล้ายวันเกิดของนักวิทยาศาสตร์ ลีออนเทสเรเดอร์บอร์ด ผู้ค้นพบชั้นบรรยากาศสตราโตสเฟียร์ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการศึกษาบรรยากาศอื่นๆ สิบห้า พฤศจิกายนเป็นวันคล้ายวันเกิดของนักดาราศาสตร์ดาวฤกษ์ วิลเลียม เฮอร์เชล ผู้ก่อตั้งดาราศาสตร์ดาวฤกษ์และเป็นผู้กำหนดทฤษฎีวิวัฒนาการของดาวฤกษ์การค้นพบรังสีอินฟราเรดและดาวยูเรนัสเป็นผลงานของเฮอร์เชลมีซึ่งเป็นผู้ค้นพบดาวยูเรนัสและดวงจันทร์บริวารไทเทเนียแอนโอเบรอน ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเป็นวันคล้ายวันเกิดของนักบินอวกาศ วีออนสจวตบลูเฟอร์เจอร์ผู้คนแรกที่ได้ร่วมเดินทางขึ้นสู่อวกาศโดยเข้าร่วมเที่ยวบินกระสวยอวกาศสี่ครั้งระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง